คนละตัว
ไม่มีตัวอีก
มีอีกตัวนึง
เฮ้ยพี่เอก
เจ็บมากเลยอะ
มันคนละตัว มันตัวด
พี่จิมช่วยด้วย
กี่ตัวพี่เจมส์
พี่เอกอืม
อ๋อตอนนี้เห็นอยู่ตัวเดียว
เดี๋ยวนะครับ
น้องเฟรมเป็นนังนะ
พูดเพอๆพูดเพอๆฟีน่าฟีย่า ถามเพอ
แต่ฝั่งตู้ชุบอะมีอีก
ใช่
อ้าวเน็ต
ลงเลยนะเฟรม
ๆพี่เอ็กอยู่สวีเดนนะครับทุกคน พี่เอ็กอยู่สวีเดน
รอยเท้าปะ
ใครชอบบรรยากาศ ว่าอะไร ใครชอบบรรยากาศสวีเดนไปติดตามช่องพี่เอ็กได้นะคะผม
โอ้ย
ฝากติดตามช่องพี่ชายด้วยนะทุกคน
คนละตัว
ไม่มีตัวอีก
มีอีกตัวนึง
เฮ้ยพี่เอ็ก
เจ็บมากเลยอะ
มันคนละตัว มันตัวดำมันชุด มันชุดแขนสั้นอ่ะฮามาสาม ฮามาสองให้ผิด นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขอบคุณเกมเมอร์ครับผม
ขับรถหนี
ตัว อีเดิมอีเดิม
เจ็บเจ็บ
มันอยู่ไหน
ตายแล้วมันตายแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่สีหาค่ะหนู
ของอยู่นี่
แล้ว
อืมมันฟังรู้เรื่องอ่ะติง
เที่ยวชุบไหม
ตัวเดิมอ่ะไอตัวที่มันลงอันนั้นอ่ะ
เงียบเลย พี่สวย
ที่มันยิงฉันแล้วมันก็หนีฉันมา
เงียบเลย
ของอยู่นี่
เอาคุณว่ามึงอีกแล้ว
แสดงว่ามันอยากออกมาเฉยๆใช่ไหม อืม อุ้ยขอบคุณหัวใจส้มๆครับผม
เห็นเกาะอยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่
ขอบคุณหัวใจส้มๆครับผม
น้องเฟยมีเกาะปะ
ชื่ออะไรอ่ะ อืม ห้าพันใจเปิดห้องครับผม
เอาก่อนครับ
อุ้ยจะห้าทุ่มแล้วตัวนี้ ไม่งั้นก็พรุ่งนี้ตอนกลางวันก็ stream อีกช่วงหนึ่งนะ ทุกคนชื่ออะไรครับผม
รอข่อยเลยนะข่อยจะเปิดอันนี้ แป๊บนึงเลยพี่ไปเอาแป๊บนึง
ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับผม จะได้เรียกถูก
ขอของหน่อย
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ เลย
Double kill. ขอบคุณนะ
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบแต่เธอที่ฉันพูดไปเธอยังคิดว่ามันง่ายหรือเปล่ามันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมไม่อภัยก่อนที่จะต้องไปอยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้งจำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกันก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้และฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกัน Day one, day one, no. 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 Day one, oh yeah.